ชื่อเพียงใจไรเชิลค่ะ เป็นลูกศิษย์อาจารย์หม่ามาจากพัทยาค่ะ ทำร้านสปาค่ะ
อยู่ที่พัทยา
อยู่ที่พัทยาค่ะ
อ่าฮะธุรกิจดีไหมฮะ
ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่อะค่ะ เพราะอยู่โซนด้านนอกๆค่ะ อยู่ทางสยามคันทรีคลับ
อืม อืมฮึอืม
ค่ะ
ฮึรู้จักอาจารย์หม่าได้ไงครับ
เริ่มจาก ปรับปรุงบ้านเนี่ยค่ะ แล้วลูกศิษย์อาจารย์หม่าเนี่ย พี่เขารู้จักกันโดยบังเอิญจากการแนะนำของเพื่อน
อืมฮึ
แล้วพี่เขาก็มาดูบ้านให้ก็เลยสร้างบ้าน คือปรับปรุงใหม่อะค่ะ แล้วก็ พี่เขาก็เลยเล่าเรื่องของอาจารย์ว่าพี่เขาเป็นลูกศิษย์อาจารย์ คือคือชั่วโมงแรกก็ฟังเรื่องนี้ก็คืออยากอยากมาเรียนเลยค่ะ
อืมฮึแล้วมาเรียนแล้วเป็นไงบ้าง
เรียนแล้วก็ ดีมากค่ะ ดีดีแบบ รู้สึกว่าเรา เราได้ความรู้ที่เราไม่เคยรู้อะค่ะ
อืม
ค่ะ
ได้ลองทำฮวงจุ้ยตามที่อาจารย์สอนหรือยังครับ
ทำค่ะทำ
เริ่มต้นอะไรฮะ
เริ่มต้นจากที่บ้านก่อนที่บ้านที่อยู่เรียนเรียนไปสักได้ได้สองอาทิตย์อะค่ะ พอได้ความรู้ ด้วยความที่อยากอยากรู้ว่าบ้านตัวเองอะถูกไหมก็เลยเชิญอาจารย์ไปดู
อืมอืมแล้วอาจารย์ว่าไงครับ
ค่ะ อาจารย์ให้ออกน้ำตาไหล <laughs> เดินตามอาจารย์ร้องไห้แล้วก็แต่ว่าก็ต้องออกอะค่ะ ตามนั้นแล้วก็ แต่แต่ช่วงเวลาที่ที่เรียนอยู่ก็ยังไม่ได้ออกก็คือหาหาบ้านบัวยังไม่ได้ ก็เลยรอไปก่อน
อืมฮึ
เรียนเรียนมาจน ปีกว่าๆแล้วอะค่ะ ช่วงเนี้ยช่วงปลายปีเนี้ยค่ะถึงถึงได้ถึงได้ย้ายอยู่คอนโดขึ้นคอนโด เชื่อตรงที่ว่า จากที่เราเรียนเรียนรู้แล้วฟังฟังแล้วเราก็กลับมองไปย้อนย้อนมองมองเรื่องเรื่องราวของเราที่ที่ผ่านมา มันก็ตรงอะค่ะ ตรงกับ ว่าทำไม ชีวิตเราถึงเป็นอย่างนี้ทำไม เรื่องของเงินทองเรื่องของครอบครัวถึงเป็นอย่างนี้ คือคือบ้านที่อยู่อันเนี้ยค่ะอยู่กันมาประมาณ สิบเก้าปี แล้วจากจากที่อยู่มานี่ก็คือสามีเสียชีวิต
อืมฮึ
เสียชีวิตเอ่อ อยู่ได้ประมาณ สิบกว่าปีอะค่ะคือคือคือตอนแรกเนี่ยอยู่ สามปีอย่างที่อาจารย์สอนนะคะสามปีเนี่ยก็
ตอนปีแรกที่เข้าไปอยู่
ใช่สามปีแรกเข้าไปอยู่เนี่ยก็ ล้มป่วยเลยคือคือจากที่เขาเป็นคนที่สุขภาพแข็งแรงมากเข้าเข้ายิมเล่นออกกำลังกายทุกวันแต่เขาก็กลายเป็นว่าเขา ป่วยป่วยหนักที่แบบเป็นโรคที่รักษาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แล้วก็ดูแลมาเรื่อยๆจน
จนกระทั่งเสียชีวิต
เสียเสียชีวิตอะค่ะ
และอาจารย์บอกแล้วครับว่าเป็นเพราะว่าที่อยู่อาศัยผิดพลาดเรามันเลยส่งผลแบบนี้
ใช่ค่ะ
อืม
ซึ่งกับกับที่ตอนที่เราปรับปรุงบ้านใหม่ด้วยจากเปลี่ยนจากหน้าบ้านไปหลังบ้าน แล้วก็เปลี่ยนบ้านเป็นเป็น ร้านสปาด้วย ก็คือกลายเป็นที่พักด้วยกลายเป็นธุรกิจไปด้วย
อ๋ออันนี้ทำก่อนที่อาจารย์จะบอก
สอง ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ
ให้ย้ายใช่ไหม อ่าฮะแล้วพอย้ายแล้วเป็นไงตอนนี้
ตอนนี้ก็
ย้ายย้ายได้นานหรือยังฮะ
เพิ่งเพิ่งขึ้นคอนโดอะค่ะเพิ่งได้คอนโด
อ๋อ อ๋อ
ได้มาด้วยความบังเอิญความมหัศจรรย์ความ
อ๋อ
อะไรก็ไม่รู้
อ่าฮะแล้วมีมีเรื่องราวอะไรที่คิดว่ามันเป็นมันเป็นเพราะฮวงจุ้ยมันทำให้เราได้ประสบกับสิ่งนี้หรือทำให้เราได้ ได้ความได้สมหวังเพราะฮวงจุ้ยไหมฮะ
<laughs> ใช่มีค่ะมี
เรื่องอะไรฮะ
ก็อย่างอย่างเรื่องของยานะนะคะ
ยา
ยาของของ
อ๋อยาครู
บรมครูยาครูเนี่ยค่ะ
อันนี้ยาครูอะไรครับ
ของยาครูมหาธนังค่ะ
ครับ
ตอนแรกก็นั่งเรียนกับกับเพื่อนก็มาเรียนทุกวันทุกวันก็เอ้ยก็คุยกันว่าเราจะไปหาบ้านหาคอนโดที่ไหนที่พัทยาเนี่ยไปดูแล้วซึ่งมีแต่ราคาแพงๆแล้วก็เขาไม่ให้เช่า เขาขายอย่างเดียว น้อยน้อยที่ว่าจะให้เช่าก็คือแล้วมันก็ไม่ได้ทิศ ก็เลยทำไงดีเราก็ ไปหลังห้องค่ะ ไป ขอบรมครู
อ๋อรูปครูทั้งสิบใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะไปขอไปแบมือขอเลย
อืม
ขออธิษฐานขอว่า หนูอยากบูชายาแต่หนูขอเงินหน่อยสักก้อนอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนั้นยังไม่มีสตังค์ยังไม่มีสตังค์บูชาหรือไง
ถามว่ามีไหมแต่ว่ามันก็เป็นเงินที่เราจะต้องแบบ
เอาไว้ทำอย่างอื่นโอเค
ใช่ค่ะ แล้วแล้วคือคือมหัศจรรย์ตรงที่ว่าเรากลับไปบ้านเราก็ได้เงินเช็คมีเช็ควางอยู่ที่โต๊ะ
ค่าอะไรฮะ
มันเป็นเช็คของธนาคารซึ่งซึ่งเราลืมไปลืมไปว่ามันจะต้องมีมาให้เราแบบสองปีให้มาอะไรอย่างเงี้ยเหมือนปีหนึ่งให้เรามาอะไรเงี้ยแต่เราไม่ได้สนไม่ไม่ได้
อืมไม่ได้คิดอยู่แล้วอืม
ไม่ได้คิดค่ะมันก็มาแบบเอ้า เปิดออกมาก็เป็นจำนวนเงินที่เราขอไว้ก็เราก็เลยแบบเอ้ยได้จริงอะไรอย่างเงี้ยเราก็รีบมาบูชายาค่ะตามตามที่ขอไว้
อืม บูชาไปแล้วเป็นยังไงบ้างฮะ
บูชาไปแล้วก็ สวดมนต์ขออธิษฐานขอเงินขอเงินที่เราแบบเสียไปอะค่ะเสียไปก็ค่อยๆได้มาอย่างเราเคยให้เพื่อนยืมเงินให้คนนู้นยืมเงินคนนี้ยืมเงินเขาก็โทรมาเขาก็บอกว่าเขาจะใช้คืนนะอะไรเงี้ย ก็ก็มีเงินเข้ามาแต่ถึงจะไม่เยอะแต่ก็ยังดีว่าเออมันก็เป็นกำลังใจว่านี่มาแล้วเงินมาแล้วค่อยๆมา แล้ว
อืม
สุดท้ายเราก็ขออีกขอว่า เอ่ออยากอยากได้คอนโดอยากขึ้นคอนโดอยากอยากหาบ้านบัวให้ได้ให้เจอ ก็ขอว่าขอทั้งอาจารย์ด้วยขอทั้งบรมครูด้วยขอชี้ทางหน่อย อย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม เห็นบอกว่ามีเรื่องมหัศจรรย์เกี่ยวกับการขายบ้านเหรอฮะคือคือเป็นยังไงฮะ
ค่ะก็คือขอขอบรมครูว่าขอชี้ทางหน่อยว่าลูกจะไปทางไหนอย่างเงี้ยค่ะก็พอดีว่าน้องเนี่ย วันนั้นมารับน้ำยาเอ่อน้ำราชามังกรนะคะ เสร็จแล้วก็น้องเขาก็ไปนอนที่ห้องน้องเขาเขาก็พาไปรับพลังคอนโดอะค่ะ
ของของเพื่อนกัน
ค่ะของของน้องในในในห้องเนี่ยค่ะที่ห้องเรียนเนี่ยค่ะ
อืม อืม
ก็รับไปนั่งรับพลัง ไม่ถึงสิบนาทีอะค่ะ ซึ่งซึ่งช่วงนั้นก็อยู่ช่วงประมาณสี่ทุ่ม บ้านหลังที่เราเราซื้อไว้เก็งกำไรเนี่ยค่ะไว้ขายเนี่ย ก็มีคนโทรมาบอกว่าจะคุยเรื่องบ้านจะคุยเรื่องราคา ก็ต่อรองราคาอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยขายได้
ก็ตอนแรกยังไม่ตกลงราคากับเขาบอกว่าอีกสองวันได้ไหมเนี่ยแบบขอกลับไปกรุงเทพแล้วไปปรึกษากันก่อนไปคุยว่าจะเอาตกลงที่ราคาที่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
เสร็จแล้วก็ จบลงที่ราคาที่พอใจทั้งคู่คือเราก็ อยากขายด้วยไม่อยากเก็บไว้อยากได้เงินมาอยาก
อืม อืม
อยาก ได้เงินมาเผื่อจะขึ้นคอนโดเผื่อจะมีเคสมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะบูชายาตัวต่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืม
ก็เลยตัดสินใจขาย
คิดว่าทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับเรา มันเป็นเพราะพลังของฮวงจุ้ยหรือไง
ใช่ค่ะใช่
อืม
คือคือพอเราไปที่คอนโดอ่ะไปซึ่งซึ่งน้องเขาก็แปลกใจว่า เอ้ยนี่มันไม่ใช่คอนโดพี่นะเราบอกเออใช่ไม่ใช่คอนโดพี่ด้วยแล้วทำไมถึงพลังเยอะขนาดนี้เราก็สัมผัสพลังได้ เสร็จแล้วเราก็ คือพี่ต้องหาบ้านพี่แล้วมั้งอะไรเงี้ยก็เลยให้น้องเขาช่วยช่วยหาห้องหาอะไรเงี้ยก็น้องเขาก็ดีมากก็ช่วย ทั้งเรื่องจองคิวทั้งเรื่อง วัดทิศทั้งอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างอะค่ะน้องเขาก็ช่วย
อืม
ก็ ต้องกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์นะคะ ที่ให้ชีวิตได้เปลี่ยน ซึ่งวันนั้นวันแรกที่ได้เดินตามละตามอาจารย์ที่บ้านน่ะแล้วร้องไห้บอก ไม่มีพลังแต่อาจารย์บอกว่าวันหนึ่งเราจะมีอำนาจแล้วเราจะมีพลัง ก็ <laughs> รู้สึก ดีมากเลยค่ะอยากอยากเรียนต่อไปอยากเรียนอยากทำในสิ่งที่อาจารย์สอนทุกอย่างให้ได้มากที่สุด ค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ